สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาดูผลงานของนักเรียนชั้นม สามทับสอง โรงเรียนปากพูนนะครับ งานก็คือให้กระดาษนักเรียนไปนะครับ แล้วก็ในรูปก็จะมีรูปสัตว์ต่างๆ รูปพืชนะครับ ให้นักเรียนนำภาพเหล่านี้มาตัดแล้วก็มาจัดใหม่ให้ เป็นสายใยอาหารนะครับ รูปนี้ก็เป็นผลงานของกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่หนึ่ง ก็มี สายทานนะครับ สิรินภาอภิสิทธิ์ทวัชชัยนะครับ ดูความตั้งใจของนักเรียน ผลงานก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ต่อไปรูปที่สอง ก็เป็นการออกแบบที่สวยงามนะครับ มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็จะมีผู้ผลิตในแม่น้ำนะครับ แล้วก็โยง โยงเส้นการกินกัน ไปเป็นทอดๆนะครับ อันนี้โยงถูกหรือเปล่าเนี่ย ปลาตัวเล็กก็โดนปลาตัวใหญ่กินนะครับ เออ นี่หนูอยู่ในน้ำด้วยนี่ <laughs> เห็นไหมกลุ่มนี้ เออ หนูน่าจะอยู่บนบกหรือเปล่า อ่า อัน อันนี้แปลกๆนิดนึงนะ โอเค อันนี้ก็เป็นผลงานของทานตะวันนะครับ ทานตะวัน อรพันธ์ ญาณพัฒน์นะครับ ผลงานชิ้น ของกลุ่มที่สามนะครับ ก็เป็นบริเวณ แม่น้ำนะครับ บริเวณแม่น้ำ อ่า ก็จะเริ่มจาก แพลงก์ตอนนะครับ เป็นสาหร่าย แล้วก็ไล่มาที่ กุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็มาที่ปลาตัวเล็ก ปลาตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ปลาตัวใหญ่ขึ้นอีก แล้วก็ปลาตัวใหญ่ขึ้นกินกันเป็นทอดๆนะครับ บนบก ก็มีต้นไม้เป็นพืชนะครับแล้วกิน อ่ะโอเคนะครับ เป็น เป็นผลงานของเด็กๆนะครับ ที่สร้างขึ้นมา เอาต่อไปเป็นกลุ่มที่สี่นะครับ กลุ่มที่สี่ ผลงานของ ภควัฒน์วายุพลประกาศิษย์นะครับ และอดิศร ก็ มีบริเวณที่เป็นแม่น้ำนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำ อ่า อันนี้เป็นบนบก นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนได้นำเสนอผลงานนะครับของตัวเอง หน้าชั้นเรียนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นักเรียนจะมีความตั้งใจในการทำงาน ก็มีผลงานแล้วก็ยังขาดเรื่องการนำเสนอนิดนึงนะครับ นักเรียนค่อนข้างที่จะ อายไม่ค่อยกล้าพูดกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ